สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Valorant นะครับและเรื่องที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ agent ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาให้เราเล่นกันนั่นก็คือ Killjoy ครับผม Killjoy เนี่ยเป็น agent genius สาวที่เป็นวิศวกรชาวเยอรมันนะครับความสามารถของเขาหลักๆเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ Sentinel จะมีความสามารถในการวาง Trap Defender นะครับซะส่วนใหญ่เลย แล้วท่าของเขาซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการเรียก robot ออกมาทำงานนะครับเป็น gadget ต่างๆโอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าครับท่าแรกของเขานะครับจะชื่อว่า Nano Swarm ท่านี้เนี่ยจะเป็นการปาระเบิด molly ลงไปนะครับแต่ว่าวิธีการ Active ระเบิด molly ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับการ Active Skill Cyber Cage ของ Cypher นะครับก็คือเราจะต้องปาลงไปที่พื้นก่อนนะครับแล้วเราก็กด F เพื่อ Active จะเป็น Area ขึ้นมาเจ้าระเบิดตัวนี้เนี่ยเวลาเรา Active แล้วปุ๊บมันจะทำ damage over time นะครับรุนแรงมากนะครับสามารถ kill ศัตรูได้เลย จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชาร์จนะครับจะชาร์จละ 200 เครดิต ก็เทคนิคการใช้ระเบิดตัวนี้เนี่ยผมมองว่าให้เราวางไว้ในตำแหน่งที่เราคิดว่าศัตรูจะมานะครับวางไว้ตรง spike นะครับในกรณีที่เราเป็นคนต้องวาง spike หรือว่าเราวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราคิดว่าศัตรูจะมาวาง spike อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าทางเข้าของ map ต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันมี damage ที่ค่อนข้างสูงเลยเป็น agent Sentinel นะครับสำหรับสาย defense แต่ว่ามี skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่สามารถทำ damage ได้เรียกว่าสูงเลย ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่ skill ที่2นะครับ skill นี้จะชื่อว่า Alarm Bot นะครับจะเป็นการวาง Alarm Bot ไว้บนพื้น แล้ว Alarm Bot นี้เนี่ยมันจะ tick นะครับสามารถทำ debuff ให้กับศัตรูถ้าศัตรูเข้ามาใน area ตรงนั้นนะครับแต่ Alarm Bot ตัวนี้นะครับถ้าศัตรูเข้ามาใกล้ๆศัตรูก็จะมองเห็นจะสามารถยิงทิ้งได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามัน tick ระเบิดแล้วเนี่ย Alarm Bot เนี่ยจะทำ debuff ให้กับศัตรูนะครับ debuff ตัวนี้ก็คือจะทำให้ศัตรูนะครับโดน damage แรงขึ้น 2 เท่าไม่ว่าจากอะไรเลยก็ตามนะครับเป็น skill ที่ดีมากๆอีก skill หนึ่งเลยนะครับเราสามารถใช้คู่กันได้กับ skill Nano Swarm นะครับก็คือเราวางไว้ที่เดียวกันนั่นแหละ ก็ถ้าเราเห็นว่าศัตรูเดินเข้ามานะครับ Alarm Bot ทำงานเราก็กด Active Nano Swarm นะครับแป๊บเดียวศัตรูก็ตายเลย แต่อีกหนึ่งข้อเสียของ skill นี้นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆเราเนี่ยหรือว่าตัวเราเองนะครับอยู่ใน area ตรงนั้น เราจะติด status debuff อันนั้นเหมือนกันนะครับก็คือไม่ว่าใครถ้ามัน tick ติดศัตรูขึ้นมามันจะระเบิดโดนทุกคนใน area ตรงนั้นเลยนะครับต่อมานะครับเป็น skill signature ของ Killjoy นะครับนั่นก็คือ Turret นะครับ Turret เนี่ยเป็นการวางป้อมปราการหุ่นยนต์ตัวเล็กน่ารักเอาไว้นะครับซึ่งป้อมปราการตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยิงแรงมากนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถใช้ get information หรือว่าใช้หาข้อมูลได้ครับผมการทำงานของ Turret นะครับคือหลักๆพอเราวางลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำการมองหาศัตรูจะมีเวลา 0.75 วินาทีนะครับก่อนที่มันจะยิงถ้ามันเจอศัตรูแล้วมันจะยิงไปทางที่ศัตรูอยู่ตรงนั้นเลยแล้วมันจะล็อกเป้านะครับมันจะทำให้เราเห็นว่าตำแหน่งของศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วตามระยะยิงต่างๆของ Turret นะครับมันจะมี damage ที่ไม่เท่ากันนะครับจะแรงสุดอยู่ที่ระยะใกล้นะครับ Turret จะยิงทั้งหมด3 hit นะครับเป็นชุดๆไประยะแรกเนี่ยจะมี damage ประมาณ8นะครับต่อนัดระยะต่อมาจะมี damage อยู่ที่ประมาณ 6 และสุดท้ายก็คือจะอยู่ที่4นะครับถ้ามันไกลกว่า 35 เมตรขึ้นไป Turret เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันยิงได้ค่อนข้างไกลเลย แล้วเรายังจะใช้ distract ศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าเราวางซ้ายแต่ตัวเราอยู่ขวาเนี่ยศัตรูเดินเข้ามานะครับหันไปเจอ Turret ก่อนเราก็ออกมายิงศัตรูได้เลยนะครับเป็นการ distract ศัตรูที่ง่ายดายมากๆนะครับ และสกิลสุดท้ายของ Killjoy นะครับนั่นก็คือสกิล Ultimate นะครับสกิล Ultimate ของ Killjoy จะมีชื่อว่า Lockdown นะครับ Lockdown เนี่ยจะเป็นการวาง trap ชาร์จ trap เป็นวงกว้างออกไปนะครับกว้างมากๆเลย แต่เวลาเราวาง Lockdown ลงไปแล้วปุ๊บ Lockdown จะทำการชาร์จนะครับ13 วินาทีก่อนที่มันจะระเบิด ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยถ้าศัตรูมาเจอ Lockdown ของเรานะครับศัตรูสามารถยิง Lockdown ของเราทิ้งได้นะครับมันจะมีเลือดอยู่เหมือนกัน แล้วในกรณีที่มันระเบิดแล้วนะครับชาร์จครบ 13 วิคนที่อยู่ใน area ทั้งหมดนะครับที่เป็นศัตรูเนี่ยจะติด debuff นะครับ debuff ของ Lockdown ซึ่ง debuff ตัวนี้เนี่ยจะติดเป็นระยะเวลา 8 วินาทีนะครับซึ่งนานมากๆเลยจะทำให้ปืนหายไปยิงไม่ได้และเดินช้ามากๆนะครับก็คือเป็นใบ้ไปเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย จริงๆแล้วผมมองว่าล็อกดาวน์เนี่ยเป็นสกิลที่ใช้ push ศัตรูออกจากตำแหน่งพื้นที่ตรงนั้นนะครับสมมติว่าเราวางล็อกดาวน์ไปปุ๊บศัตรูที่อยู่ใน area ตรงนั้นเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าล็อกดาวน์จะทำการชาร์จแล้วตัวเราก็จะรู้เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าศัตรูไม่หนีออกจาก area ก็ทำได้2อย่างคือต้องเข้ามาหาเราและยิงล็อกดาวน์ทิ้งนะครับไม่งั้นก็จะเราไปยิงเขาก็ตายอยู่ดีนะครับนั่นแหละครับก็ผมมองว่าล็อกดาวน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับลืมบอกไปมันใช้ Ultimate Orb ทั้งหมด 7 Ultimate Orb นะครับในกรณีที่เราเล่นเป็นฝั่ง Defense นะครับเราก็สามารถใช้ล็อกดาวน์เนี่ยในการดึงจังหวะให้ศัตรูไม่เข้ามาใน area ของเราก็ได้นะครับในกรณีที่ศัตรูจะเข้ามาวาง spike ใน area ของเรานะครับเราก็วางล็อกดาวน์ไว้ปุ๊บศัตรูก็ทำได้ 2 อย่างนะครับคือต้อง fight บุกเข้ามาเลย หรือว่าเลือกที่จะรอก่อนโฮเอาไว้นะครับในกรณีที่เราปัดล็อกดาวน์เอาไว้เป็นอีกหนึ่ง agent นะครับที่มีสกิล defense ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ถ้าเราสามารถนำไปใช้ร่วมมือหรือว่าปรับเทคนิคเทคนิคการใช้กับสกิลของ agent ตัวอื่นนะครับโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับสกิลของ agent ตัวใหม่นะครับ Killjoy ในเกม Valorant ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MattMass ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีที่ผมจะนำมาเสนอกันในคลิปต่อๆไปกันเลยนะครับถ้าไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ